โครงการบ้านทำเลศรีจันทร์พาลับขอนแก่น ห่างโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเพียง ห้า นาที ไปแมคโครสอง สี่ นาที มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสาน เจ็ด นาที สายกินยังใกล้สุกี้ตี๋น้อย สาขาศรีจันทร์สแควร์ และใกล้สวนสาธารณะบึงทุ่งสร้างสวนสาธารณะขนาดใหญ่ในขอนแก่น บรรยากาศดีมากๆนะคะ ตอบรับกระแสตามคำเรียกร้อง เปิดตัวเฟส สาม ของโครงการรวงทองวิลล์ แบบบ้านทรงปั้นหยาร่วมสมัย ขนาดที่ดิน เจ็ดสิบห้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถนะคะ ขนาดห้องนอน Master bedroom ขนาดใหญ่ขึ้น ปรับแต่งให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ และยังมีพื้นที่รอบบ้าน ให้จัดสวน ตกแต่งต่อเติมตามใจชอบ ภายในโครงการเงียบสงบ ถนนกว้าง แปด เมตร กลับรถได้สบายเลยนะคะ ติดต่อโครงการได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม แปด แอดไลน์ด้วยเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม แปด Facebook รวงทองวิลล์ ฝากกดหัวใจกดติดตาม TikTok Khonkaen NaYoo หาที่อยู่ คิดถึง Khonkaen NaYoo